สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมอยู่ในช่องคอร์เต้กันอีกครั้งแล้วครับวันนี้ฮีก็กลับมาใน ใน map ที่น่าจะลงคลิปบ่อยสุดแล้วแหละ คือ map Blox fruit นะครับตอนนี้เขาได้อัปอัปเดตเป็นโหมด ghost ก็คือเป็นของฮาโลวีนนะครับ โอเคเขา เราก็จะเลือกเป็นโหมดโจรสลัดนะคะ ก็คือเป้าหมายของคลิปนี้คือผมต้องเก็บเก็บกระดูกในอัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย bone ให้ครบสามร้อยให้ได้นะคะซึ่งมันก็ไม่ยากนะ มันแค่เราต้องรับกล่องสีดำนี่อย่างเช่นกล่องนี้นะคะนี่อย่างนี้แล้วมันก็จะมีตัวโผล่ขึ้นมาอยู่สามตัว ตัวอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่รู้มันคืออะไร แต่ที่เรารู้คือมันเป็นของฮาโลวีนนะคะ นี่ อ๋อแล้วผมลืมบอกไปเขา คือครั้งนี้ในการฟาร์มผมจะใช้ ผมจะสามารถใช้ได้แค่ผลเดียวนะคะคือผล ผลแสงไม่ตื่นเอ้า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมเจอผมเจอคนมีปัญหา ตอนนี้ผมเจอคนมีปัญหา ผลอะไรอ่ะ เอ้า Ghost fruit อันนี้คือไม่ได้ตามหานะแต่ผมขอกินแล้ว เดี๋ยวต้นคลิปผมบอกว่าผมจะ ใช้ได้แค่ ผลแสง ดูดิ ไหนดูซิชื่ออะไร ขึ้นต้นด้วยตัว B ใช่ไหม โอเค ใครอยากเจอก็โดนเจอก็เข้ามา ใครอยากเจอก็เข้ามาทหารเรือ ไหนดูซิ เขาชื่อว่าอะไรเอ่ย บรายเหรอ B R Y B R Y นี่ไง รายงานจะทำผิดเหรอ การกลั่นแกล้งโอเคทรง โอเค ผมได้ทำการแบนคนไปแล้ว ทำไมอันนี้คืออันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะทำไมมันมีความอ๋อผมเคยใช้ อันนี้ก่อนที่มันจะอัปเดต จำได้แล้ว skill ก็ไม่มีอะไรมากก็คล้ายๆเดิมนี่ โอเค เราไปเกาะอื่นกัน ไป สำหรับผมเนี่ยผมว่าผลผีเนี่ยคือบินเร็วอยู่นะคะแต่ผลแสงบินเร็วกว่า มามามาไปที่เกาะไปที่เกาะ เปิด พี พี ก่อน control เปิดโอเคตั้งค่าครบหมด กลุ่มโจรสลัดโอเค มาไหนซิไหนดูซิ ไหนดู โอเค อันนี้คือเหมือนแบบ ผมอยากรู้มากเลยคนเอะคนอื่นเห็นเราไหมอะ ดูซิเกาะนี้มีไหม เกาะนี้ดูเหมือนจะไม่มีนะ มันต้องมีสักที่ในเกาะสิ ถ้าเราลองรับเกาะตรงนี้ เราลองให้มัน spawn ใหม่ มันจะ spawn ไวหรือจะ spawn ช้าผมไม่รู้นะ อันไหนดูสิ โอเคถ้าว่าเราต้องไปหาที่อื่นแล้วตอนนี้ ผมว่า ถ้างั้นเราไปเกาะไหนดี ทุกคนช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยได้ไหมครับว่าผมต้องไปเกาะไหนอ้อผมรู้แล้ว นี่ไงเกาะที่ผมยังไม่ได้สำรวจ ว่ามีกล่องดำไหม เอ๊ะ เดี๋ยว อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาจากไหน ทุกคนดูข้างล่างตรงเวลผมสิครับ เนี่ย อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาได้ไงก็ไม่รู้ แต่ก็ช่างมันไป มีก็ดีละมั้ง เพราะเพราะครั้งนี้ผมไม่ได้มาฟาร์มเก็บมาร์ทเหมือนเดิมนี่ โอ้ยเผลอปล่อยเผลอปล่อย เอ้าไม่มีเลย เสียดาย เสียดายมาก เสียดายจริงๆ ไหนดูสิ ค่า เอ็น พี ซี แก้เครียดหน่อย <laughs> เอ๊ะ ตรงนี้มีกล่อง เราไล่เก็บกล่องไปเลยกัน เจอตรงไหน เก็บเลยแอ๊บเฮ้ย โดนด้วย เฮ้ย เดี๋ยว โดน โดนด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ไหนดูซิ ผลเหรอ ตอนนี้ผมสามารถซื้อผลอะไรได้บ้าง ดูซิ สปินมันแปลกๆนะ ไหนดูซิ โอ้โห ผลแสงไม่ซื้อหรอครับ อ่ะ โอ้โห คือตอนนี้ ไม่มีอะไรเลยที่ซื้อได้ ยกเว้นผลที่ไม่ค่อยดี เราไปดูเกาะกลางกัน ว่ามันยังมีอยู่ไหม มันจะมีไหมอ่ะ อย่างแรก คือเกาะกลาง มันจะมีอันนี้นะ ทุกคนก็คือเป็นคนขายที่เราต้องต้องเอากระดูกอะไปแลกกับเขา นี่ King Red อ้อ ผมลืมดู ผมมีโบนหกแปดใช่ไหม โอเค เอ้ย ไออันนี้ผมถามจริงเลย มันไม่มีจริงๆหรองั้นลองเกาะนี้ดิ เฮ้ย มันไม่มีจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะนี้ก็เกาะเริ่มต้นน่าจะมีนะ แต่เกาะมาเรียนสตาร์เตอร์ไม่มีอ่ะ เกาะ Pirate Starter Pirate Starter ก็ไม่น่ามีนะ อ้าย เบื่อ คือ เอาจริงตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่ได้หายากอะไร แต่สุดท้ายคือหายากสุดๆ ผมทำลายต้นไม้ไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ย เฮ้ย มัน มัน มันวนได้อะเอ้ย ผมเพิ่งมารู้มันวนได้ ผมรู้สึกว่าตอนถ้าการอัปเดตเหตุครั้งนี้ skill มันเปลี่ยนไปนะ อ่า อ่า นี่เสียงละ โบสดีเลยดีเลอร์เหรอ อ่า เราพุ่งไปเกาะลิงกันเลย เราจะไปดูตรงที่เปิด คบเพลิงนะคะ ที่เปิดเพื่อเอาคบเพลิงอ่ะ เหมือนที่ไหนที่เราแบบเคยไปเอามาแล้ว แล้วมันจะไม่ได้อ่ะ ซึ่งผมก็เคยเอาไปบางส่วนเพื่อทดลองแล้วก็มาเอามาดูว่ามันมีจริงไหมจากข้อมูลที่ผมได้ ผมก็เลยไปหาสรุปก็มีจริง ผมไปหามาสองที่ ไหนดูซิยังมีไหม ยังมีไหม โอ้โห เป็นกล่องที่ธรรมดา เสียใจ แต่จริงๆนะผมสงสัยมากเลย เอาขนผีมาได้ไง คือแบบเราเอาขนผีมาได้ได้ไงเนี่ย คือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะได้ผลผี แล้วมันก็ไม่ใช่ผลสายโลเกียด้วย ซึ่งผมไม่ชอบ จริงๆ เอ๊ะหรือสายโลเกียตอนอัปเดต ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันสวย สวยจริงๆ ไม่ได้โกหก อ่ะ เราเหลือเกาะ เกาะไหนที่เรายังไม่ได้สำรวจนะ เหมือนจะเป็นเกาะ เฮ้ย เกาะนั้นไม่มีใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยว ผมยังไม่ได้สำรวจเกาะตรงนี้เลย ข้างๆ jungle ดูซิจะมีไหม ถ้าไม่มีก็ยอมแพ้ ความคิดสุดท้ายอ่ะ มันโดนไปซะ เจ้ากอริลลาคิง ไม่มีจริง เอาจริงๆหรอ เฮ้ย นี่คุณพ่อค้า คุณรู้ไหมว่าผล พวกแบบกล่องดำหายไปไหน อืม ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเค อืม แค้น เฮ้ย ใครอะ น่าเป็นผู้เล่นใหม่แน่เลย น่าเป็นผู้เล่นใหม่ อ๋อ ไม่น่าใช่ผู้เล่นใหม่ละ เอ๊ะ ไม่ใช่จริงด้วย เฮ้ย เราหนีแล้ว เราหนีแล้ว เขาใช้แมกมา แมกมา skill ครบ เออ เขาไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ โอ้ย เขาตามผมไหมเนี่ย คล้ายๆแมกมาตื่นก็ไม่ใช่ โอเค เรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า ผมต้องไปเกาะนี้ใช่ไหม เออ เรายังไม่ได้ดูเกาะสวรรค์ นี่เกาะสวรรค์ ไปก่อน ดูสิ ผีอย่างเราจะหาได้ไหมเนี่ย ผีปะทะผีเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะ อีกผีคูณสองก็ค่อยๆลด ค่อยๆลด ค่อยๆลด เอ้า เอ้า เกาะ มามาหายหาย ข้างล่างมันจะไม่มี ต้องดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อ่ะได้ละกับรับกล่อง ไหนดูซิที่อื่นจะมีไหม อย่างข้างหลังนี้ โอ้เป็นกล่องธรรมดา แล้วเกาะสกายแลนด์ไม่มีจริงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะอยู่ข้างบนตรงกล่องเพชรแน่เลย ผมเดาๆนะ เพราะมันอยู่ตรงกล่องเพชร แต่ นั่นไง <laughs> นั่นไง ตีเอ้ย เอ้ย ลืมดู เอ้ย เดี๋ยว ตี เอ้า ลืม ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่หมดแสง เออ อืม เลือดผมลดน้อยมากเลยอะ พวกนี้มันอ่อนมากเลย นี่ โบนได้เจ็ด โอเค เอ้ย เรามีเท่าไหร่ละ เฮ้ย ร้อยร้อยสาม ร้อย หนึ่งร้อยสิบสามเลยเหรอ ไอ้ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ มันเหมือนต้องเป็นที่ที่มีกล่องแบบพิเศษ พิเศษหน่อยอะ ตอนนี้ตรงที่ควรจะมีก็ อันที่สองก็ตรงเนี้ย นี่ควรจะมีที่สุด แล้วเกาะมีหนึ่งเกาะก็มีแค่หนึ่งอันอะ อยากรู้มากเลย ใครรู้ก็บอกกันมาด้วยนะคะ แต่ถ้าเราเราก็น่าจะหนึ่งเกาะมีหนึ่งกล่องนะ เกาะที่เราสำรวจไปแล้วก็นั่นแหละ อ้าว ทำไมอันนี้ยืนได้อะ อ๋อ ลืม อ้าว ผมสงสัยมากเลย แล้วข้าง แล้วข้างล่างนี้เอาไว้ทำอะไร อ้าว มันแปลกนะ อืม จำได้มันมีจุดหนึ่งที่เราต้องไปทุบอะไรสักอย่างแล้วก็จะได้อะ ตรงนั้นมันจะมีต้นไม้ต่อมาให้อ่ะ ผมคุ้นๆนะ แล้ววงแหวนนี่คืออะไรอ่ะ อะจึ๊บ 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 อ่ะ ก็ไม่มีอะไรเลย ก็เป็นน่าเป็นแค่พื้นหลังแบบตกแต่งเฉยๆแล้วมั้ง เราไปที่เกาะอื่นกันดีกว่า คราวนี้เราจะไป ที่เกาะ เกาะ เกาะอะไรดีอะ ตอนนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าจะไปเกาะไหนดีนะ ผมขอ สาม สอง หนึ่ง เร็วๆ เออ ดี จะตายอยู่แล้ว เอ้ย แล้วตรงเนี้ย เออ ฉลาดหน่อย ฉลาดหน่อย แล้วตรงนั้นน่ะ เกาะที่มีบอส เลเวล ร้อยยี่สิบ ก็ไม่น่าจะมีนะ แต่เรายังไม่เคยไปสำรวจเลย มันมีทุกเกาะ เกาะอย่างละหนึ่ง เอ้าแล้วก็นั้นหาย อ๋อยังไง ไหนดูซิดูซิ บินไป อันนี้คือบินเหมือนผีจริงๆเลยอะ เหมือนเราเป็นผีจริงๆอะเพราะนี่มันขนผีนี่ แต่ในชีวิตจริงเราไม่ใช่ผี อืมมันเกี่ยวข้องกันตรงไหนเนี่ย โอเค มาถึงแล้ว อ๋อเลือดเลือดเลือดจำได้จำได้จำได้ แล้วบอสหายไปไหนอะ ทำไมนี่ยังเป็นกล่องเพชรอยู่ มันแปลกๆนะ เออเกาะตรงนั้นไง เมื่อกี้ทุกคนเห็นมันกระพริบกระพริบไหม เดี๋ยวเราไปหาเกาะนี้ก่อนเนี่ย เราไม่เคยสำรวจเกาะเนี้ย สำรวจแบบตอนอัปเดตอะนะ เราซิจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ไหม Pirate Village เหรอ อ่าก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะ สวัสดี สวัสดีครับอ้าว มันเป็นอย่างนั้นนะ โดนแช่แล้วเป็นยังรู้สึกยังไงบ้าง นี่อันนี้ผมแค่มาคลายเครียด เข้าใจไหม หา เอฟเฟกต์มันสวยขึ้นนะ ผมว่า นั่นไง ได้ค่าหัวเพิ่มเยอะเลย เออ แล้วนั่นไง โป๊แตก อ้าว เอาอยู่ไหนอะ นี่ไง เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอา เอาแล้วตัวอื่นตาย ตัวที่เราไม่ ไม่ต้องการตาย เพื่อทำไม ทำไมมัน เอ้า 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 อะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ย เมื่อกี้ตัวของพีกอะ แล้วเมื่อกี้คือมันข้ามแบบอะไรสักอย่างด้วยอะ โอ้ย โอ้ย มันแบบชนแรงอะ ร้อยสี่เก้าละ เอ้ย เดี๋ยวผมลองทำให้มันกิ้งอีกทีสิ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนั้น แล้วผม โอ้ย ไม่มีอะไร เอ้ย สวัสดีครับ ฟันแรงไหม ฟันเทพจะไม่ค่อยเข้าเลย อ้าว เอาไปเข้าไป หาเรื่องเนาะเราอะ อืม เราเหลือเกาะไหนอีกนะ สวัสดีครับ ผมไม่น่าเขาฆ่าเขาเลยเนาะ เอ้ย เกาะนั้นเกาะอะไรอะ อย่าบอกนะว่า Marine Starter อะ นั่นไง นั่นไง ผมว่าแหละต้องเป็น Marine Starter เรากลับไปที่เกาะแล้ว อันนี้เราไปดูแผนที่ก่อนดีกว่าไหม โอเค ไหนดูสิ เราไปดูแผนที่กัน มีเกาะนี้ที่เรายังไม่ได้สำรวจเกาะหิมะ เกาะพีระมิดกับเกาะพีระมิดอะนะ ซึ่งมันอยู่ฝั่ง หลังเกาะ ไพ Pirate Starter กันหมด ทั้งนั้น จะว้าไปเลยแล้วกัน โอเค เราไปพีระมิดก่อนดีกว่าไหม พีระมิด พีระมิดฉันมาแล้วจ้า โอเค อีกนิดเดียว แล้วเราก็ค่อยไปเกาะฮะ เกาะเลเวลหกร้อย นี่เราต้องสำรวจทุกเกาะจริงๆ ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผม เออ นั่นเกาะธรรม กล่องธรรมดาล่ะ อ๋อ เกาะ กล่องธรรมดา เก็บก่อน เพื่อมันแบบจะมีประโยชน์ อะไรแบบเงินเยอะ เงินเยอะแล้วมีประโยชน์ แล้วมันมีประโยชน์อะไรก็ไม่รู้ ต้องหากล่องดีๆอ่ะ อ้าว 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 เก็บไม่ได้ โอ้ย เดินทาง อ่า ไวขึ้นเลย ป้า ปลดปล่อยวิญญาณของตัวเอง เพื่ออะไร โอเค เอาเล่นเล่นๆนะ สะพานมันจะแตกไหมอ่ะ โอเค ดีแล้ว สะพานแข็งแกร่ง โอ้ย เราไม่แข็งแกร่ง เราเปราะบาง คลิปนี้ผมค่อยทำวันหลังดีไหมเนี่ย เพราะว่ามันต้องมี part สองต่อบ้างแล้วแหละ ดูซิ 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 เกาะนี้ไม่มี ทันต้องไป เกาะเลเวลหกร้อยแล้ว เหมือนอยู่ทางนี้ หรือเปล่า เรากลับไปที่เกาะนั้นก่อน เอานี่มันเกาะบา มันเกาะบากี้ เราต้องกลับไปเกาะ นี่ เราต้องกลับไปเกาะนั้นก่อน เกาะ Pirate Starter แล้วเหลือเกาะอะไรที่เรายังไม่ได้สำรวจอ่ะ เหมือนจะต้องไปทางนี้ปะ ชับ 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 โอเคถึงแล้ว เออคราวนี้เราใช้เรือไปเลยแล้วกันนะเขาเรือฟรีด้วย ไม่สนใจใครเด็กนี่ฟรี เรืออัปเดตใหม่แสนสวยสวยสวยเก๋ ที่ใช้งาน เกือบไม่ได้ ผมอยากให้นี้มันคือมันแบบ อยากให้มีพันธมิตรมากเลยอะเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีเอ้ย อุ้ย อยากให้มันมีแผนที่อะ มันไปง่ายอะจะได้ไปง่ายโอเคเราไม่ใช้เรือแล้วครับ ไปบินไป ไหนดูสิ ผมว่าเดี๋ยวจะไปเก็บมาสักนิดนึงด้วยนะ ผมคิดว่า อืมมันจะมันจะมีไหมเนี่ย เอ๊ะข้างบนอะไรอ่ะ น่าจะเป็นกล่องธรรมดาข้างบนนะ หรือเกาะ โอเคกล่องเพชรธรรมดา เพชรธรรมดา เป็นแบบเพชรธรรมดา ดูสิ ที่นี่มันมีเกาะตรงกล่องเอ้ยกล่องตรงไหนบ้างนะ ผมจำไม่ได้จริงๆว่ามันมีเกาะกล่องตรงไหนบ้างอะเอ้ยโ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 อ้ย ขึ้นไปเลยเออขึ้นดีๆด้วย เกาะนี้ไม่น่าจะมีนะ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว ตัวนี้คือคนละตัวกับตรงนั้นใช่ไหม น่าจะใช่นะ เออหกร้อยห้าสิบเลยเหรอ มันโกงเกินไปไหมอ่ะ มันก็โกงเกินไปไหมอ่ะ ก็โกงไปไหม โกงไปไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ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 เขายิงได้ด้วยเหมือนตัวนั้นเลย อ่า ทำสักหนึ่งตัวก็คงกิ๊บก็ไม่มีอะไรมั้ง อ่าเอาเข้าไป เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว ดูดิทุกคนเขามีฮาคิด้วย ดูง่ายมากค่ะคิดว่าม็อบตัวไหนไม่มีฮาคิมีฮาคิอะเอ้ยเขาจะใช้ได้ เขาใช้ได้สองท่าเลยอะตัวเนี้ย ผมเพิ่งมารู้ อ้าว มาดิอ้าว <laughs> สวนกลับบอ สวนกลับด้วยหรอสวนกลับบอ โอ้อะ นี่ผลอะไรอะ เฮ้ยผลผีมันกันเลย อ้าวอ้าว อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว เอออาลอง spawn อะอาลอง spawn เอาเป็นว่าผมขอ ผมจะบอกทุกคน ผมว่าคลิปนี้คงต้อง fail ไปนะคะ เพราะว่า ดูดิ ตอนนี้ผมก็มีแค่ร้อยสี่เก้าเองอะมันเป็นแบบหายากอะหายากหาเย็น โอเคสำหรับคลิปก็แค่นี้แหละครับเอ้ย เอ้ยตกใจขอโทษนะครับทุกคนเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมตกใจแล้วอีกแล้ว บักอีกแล้ว น้ำปลอม ซ่อนในน้ำปลอม ไม่ซ่อนในน้ำปลอม เฮ้ยเหรอ สวัสดีฮะฟูสวัสดีฮะ อ้าว แล้วเขาใส่หมัดมังกรใส่ผมด้วย เฮ้ย เอาหมัดมังกรมาเหรอ มีหมัดมังกรเหรอ มีหมัดมังกรเหรอไม่สอนอ่ะ อ้าว ตายละ อ้าว ตายแล้ว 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 ผมมาตายแล้ว ผมตายแล้ว ตายแล้วครับ ตายแล้ว นี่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 ว้าว้าว้าหนี บินหนี บินหนี เขาไม่บินตามด้วย นี่บินหนี อ้าว เก็บเลือด เก็บเลือด เราไปซ่อนก่อน คือแบบเขาตามติดผมไม่หยุดเลยอะ ติดไม่หยุดอะ เขายังไม่ตายเอ้ย เขายังไม่ตาย เขาแอบดูผมอยู่ เฮ้ย เขาแอบดูผมอยู่ คลิปนี้ก็เฟลไปแล้วเขาโอเค จบนะครับ